ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ แถวแถวใบพัดขอนแก่นครับมาอู่ บัสครับ อู่ช่างพงนะครับพอดีให้หัวหน้าสอนขับรถนะฮะ มาส่งนะครับ นี่ฮะ มาส่งอู่ช่างพงครับ นี่หัวหน้าสอนเออ เพราะว่ารถคันนี้นะครับสีวิไลทัวร์นะครับคือรถมัน เกียร์มันเข้ายาก นะฮะหาเกียร์ยากแล้วก็ เกียร์มันเสียงดังนะครับก็เลยให้ มาที่อู่ช่างพงนะครับให้ อู่ช่างพงดูให้นะครับเพราะว่าลูกค้าโอนเงินมามัดจำแล้วครับห้าหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวจะไปส่งที่บ่อวินครับ นะฮะพลตำรวจโทนะครับ ที่ซื้อกับเราไปนะครับเนี่ยฮะส่งวอลโว่มันยิงแค่วยังเลยเนี่ย ฮะ บอกคุณไป โอ้ปฐม ปฐมมาทำอะไรปฐม อ๋อ ปฐมนี่คันงามๆว่ารถปฐมมา ปฐมบันเทิงศิลป์ โอ้โห ทำสีใหม่ต้อนรับนะฮะปี สองห้าหกห้า เครื่องกลางเลยตัวนี้ ปฐมบันเทิงศิลป์ สองคันมาจอดทำไม ให้คันนี้ยังอยู่อยู่ ยังไม่ได้เอาไปนะครับ โอ้คันนั้นเริ่มทำสีแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ เริ่มทำสีแล้ว เครื่องกลางปฐม ทำสีใหม่เลย เหมือนกันเปี้ยเลย โอ้มาเฮ็ดยังครับเนี่ย
ฮะ
มาเฮ็ดยัง
เอา มาเฮ็ดกากบาท
โอ้ ทำสีใหม่
ไปยัง
ฮะ เอารถมาให้สั่งพวกมันเฮ็ด เสร็จเกียร์จะไปส่งลูกค้า <laughs> โอ้ ทำเป็นสีเดียวกันเลยครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ คณะหมอลำชื่อดัง ยัง ฮะ สาวบาทยัง โอ้ยากแต่น้ำใบกระท่อมเนาะเจ้า สวยครับตัวนี้ มังกรเอส ทำสีใหม่ นะ โอ้คันนี้ครับสั่งสั่งพงมาใส่ คันนี้เสร็จแล้ว โอ้แปดล้อ
แล้วเข้าไปในต้นนี้
ฮะ
แล้วเข้าไปในแล้วข้างในเนี่ย
เพิ่นมาเบิ่งให้ไป
บอกแล้วแล้วเบรกเกือบเกือบต่ำเขา
เป็นหยัง
เหยียบเบรกล้มหมดเลย
ลมก็สิเบิด
เฮ้ยมันหัวไหม
หัวใส่
หัวมงมันมันตีฟืดเลยเหยียบแล้วฟืดเลยแมวเออ
เอาให้เพิ่นเบิ่งตัวเนาะ นี่ฮะ โอ้คันนี้ทำสีทั้งคันเลย แปดล้อ เนี่ยคันนี้ยัง กำลังขึ้น สีครับ กำลังทำสี ปีหน้าแล้วครับคันนี้ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง แปดล้อ กินเข่าวะสังพง ในวันนี้ โอ้ขอนแก่นหมกคันนี้ครับ ยังไม่เสร็จเลย ทำใหม่ทั้งคัน อ๋อรถมา คันใหญ่นะ โคตรใหญ่เลยรถ เขาควาย โอ้โหชานทัวร์คันนี้ <laughs> อยู่ยาวเลย แปดล้อครับ ยางรั่วแล้วนี่ เคลื่อนย้ายไม่ได้แล้ว เครื่องหายครับ โอ้กว่าจะขี่ได้นี่ไม่ใช่ทำธรรมดานะจอดนานขนาดนี้ ต้องไล่ระบบใหม่หมดละไฟเฟย ทำความสะอาดสะอาด นี่ฮะคันนี้ยังไม่ได้ไปอยู่ ถ้าน่าจะรอ ไปพร้อมกันหมดแล้วมั้ง เห็นหลายเจ้าอยู่นะครับอยากได้แบบนี้นะฮะ รถพวกนี้ มีตังไม่ ต้องคนมีตังแล้วก็ใจรักด้วยนะครับถึงจะ ทำได้นะครับถ้ามีตังถ้าใจไม่รักก็ เขาไม่ค่อยเล่นกันนะ พวกนี้ต้องมีใจรักด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหลายเจ้าอยู่โทรหาผมนะฮะ ว่าอยากได้แบบนี้นะครับ พอ บอกราคาเขาไปก็โอ้โหตกใจหมดแล้ว <laughs> อันนี้นะฮะ สามคันนี้เป็นล้านเกือบสองล้านนะครับ ทั้งซื้อทั้งทำทั้ง บูรณะใหม่ นะฮะ นี่ยางใหม่ๆเลยเห็นไหมผมเอามาขายให้ นะครับ ยางดีกว่ารถ วิ่ง บางคันอีกนะครับ รถที่เขากำลังวิ่งอยู่ เอ๊ะช่างพงเสีย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรหาเขา ก็โทรบอกแล้วครับโทรบอกเขาแล้วล่ะว่า รถมันเกียร์เข้าไม่ได้นะครับแล้วก็เบรกลม มันรั่วเดี๋ยวไปดูกัน นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง พี โอ เก้า นะครับ หัวหน้าสอนไปใส่โอ้ใบกระท่อมมาขายต่อ แซนมันหัววางไหนพี่ มันหัววางไหน โอ้โหไฟท้ายสวยๆเลย
เหยียบเบรกลมมันออก
อ๋อมันมันมันโบแลนบ่ รถคันนี้ก็ไม่ค่อยไม่สวยเลยหรอไปแต่เขาจะไปทำอ่ะ อ๋อ อ๋อเหยียบแล้วมันบอกเบรกนะ หมอลมแตกวะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหัวใช่ปะ เอากันนะ โอ้หนู โอ้สายมันแตกครับน็อตมันขาด นั่นน่ะเห็นไหม เดี๋ยวเห็นไหมครับ เนี่ยว่าตรงนี้เนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมครับน็อต พอพอพอ หัวมันบาน เอหัวบานไหมมันบานมันรุดไหม นี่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 บอกสั่งพงไปใส่วะ
พวกแล้วนั่งเขาอยู่
บอกกินข้าวอย่างไรยังบ่เที่ยงอยู่ หัวหัวบานไหมหัวบานมันรุดไหม
ไปซ่อมรถข้างนอกได้หรอนะแล้วซ่อมรถข้างนอกไปเล่น
ฮะ
ต้องมาซ่อมรถข้างนอกเล่น
มันไปข้างนอกสิ บอ เอออันนี้มันเพื่อนหัวฟ้าหรอก ฮะ
ว่าบอกไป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 
กลับบ้านจะได้นี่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 จะเปิดเบิ่งนี่นี่
ว่าจะมาเป็นเห็นยังเห็นแล้วเห็น
หัวบานมันบาน บานมันรุดแม่เจ้าเหยียบเบรก แห้งพูดบ่
เฮ้ยขับรถมาจากปีเลยอยู่นี่
นั่นล่ะจักปีละห้างสุปี โอ้ผมไปเห็นรถข้างนอกครับ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
นี่ไง
พูดละใกล้ๆบ้านเขา ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าเราไปส่งที่ไหนนะครับคันนี้ไม่ น็อตขัดไม่ไหมอยู่ตัวนี้ เจ้าขับรถจากไหนน็อตขัดขัดไม่ไหมอยู่นี่ ฮะ
เนี่ย
หรือว่าเขาเปลี่ยนยางเขานั่นบ่
โอ้ย
ขับรถไปโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้า ปอกปอกปอกแป๊กจะปิดไว้ไป
เรียบร้อย
นี่ฮะสีวิไลครับเข้ามาโอ้โหครับจะไปส่ง กลัวมันข้าม
เรานั่งกินของไปนี่
กลัวมันข้ามมานะไม่ได้
ของน้ำเขา
ข้ามน้ำหนาวไม่ได้เอ้ยไม่ใช่น้ำหนาวข้ามไอ้เขาปักไม่ได้
เขาปักเขาปัก
เขาปักไม่ได้ครับคันนี้ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ